ยังออกดอกให้เฮาเนาะ ก็ขอให้ติดลูกดกๆ เนาะ เดี๋ยวจะอัปเดตสู่เบิ่งเนาะ ว่าลิ้นจี่เฮา รู้ว่าจะติดลูกดกบ่เนาะ ลิ้นจี่ค่ะ ยายไลถือกล้องบ่นิ่งเลย ยายไลนะคะ ต้องขออภัยไว้ ณ ตรงนี้นะคะ <laughs> ถือกล้องมือบ่นิ่งเท่าใดเนาะ ค่ะ เอามาสู่เบิ่งค่ะ ว่าปีนี้บ่ว่าจะเป็นหมากม่วง บ่ว่าจะค่ะ กะรอฝนแหละ ถ้าฝนตกกะคงจะ ลิ้นจี่นี่ดีใจเนาะ ปีนี้คือจะได้กินค่ะ ปีที่แล้วลิ้นจี่บ่ออกดอกเนาะ ต้นลิ้นจี่ต้นนี้อยู่ข้างบ้านค่ะ อยู่ติดบ้าน ออกดอกหลายพี่น้อง ดีใจอยู่ค่ะ แต่บ่รู้ว่าจะติดลูกดกบ่เนาะ แต่ตอนเช้าก็คือให้น้ำไปเนาะ ให้น้ำต้นหมากม่วงน่ะแหมค่ะ ปลูกไว้เริ่มออกดอกค่ะ ต้นเล็กนิดเดียว แต่ให้ผลผลิตเนาะค่ะ ปีนี้ออกดอกเยอะมาก บ่ว่าจะเป็นต้นหมากม่วง รู้ว่าจะติดลูกดกบ่เนาะ ลิ้นจี่ค่ะ ยายไลถือกล้องบ่นิ่งเลย ยายไลนะคะ ต้องขออภัยไว้ ณ ตรงนี้นะคะ <laughs> เอากิ่งที่อยู่ใกล้ๆ บ้านลงค่ะ แล้วก็เพิ่นก็ออกดอกคือเก่าแหมค่ะ อยู่นำลำต้นก็ออกเนาะค่ะ เอาสู่เบิ่งว่าเฮาแต่งกิ่งออกมา เพิ่นก็ปลูกไว้เริ่มออกดอกค่ะ ต้นเล็กนิดเดียว แต่ให้ผลผลิตเนาะค่ะ ปีนี้ออกดอกเยอะมาก บ่ว่าจะเป็นต้นหมากม่วง คล้ายว่าออกดอกหลายเนาะ ออกดอกเยอะมาก ก็ขอให้ติดผลเนาะค่ะ ขอให้ติดลูกเนาะ ถ้าติดลูกให้เฮานี่ เฮาคือจะได้กิน <laughs> ถือกล้องมือบ่นิ่งเท่าใดเนาะค่ะ เอามาสู่เบิ่งค่ะ ว่าปีนี้บ่ว่าจะเป็นหมากม่วง บ่ว่าจะ ก็คงจะติดลูกดกเนาะ ถ้ารอน้ำ น้ำก็บ่เท่าใดค่ะ น้ำก็ไปบ่ถึงยอดหมากม่วงเนาะ ยอดลิ้นจี่เนาะ ประมาณนี้ค่ะ เห็นบ่ ช่อดอกเพิ่นกำลังหลายเนาะ กำลังติดค่ะ ต้นที่บางต้นก็แห้งแห้งเด้พี่น้องค่ะ อันนี้ลิ้นจี่ค่ะ ค่ะ เอาภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งค่ะ ธรรมชาติค่ะ <laughs> ธรรมชาติต้นไม้เนาะ ขอบคุณค่ะ กะรอฝนแหละ ถ้าฝนตกกะคงจะค่ะ กะรอฝนแหละ ถ้าฝนตกกะคงจะเอากิ่งที่อยู่ใกล้ๆ บ้านลงค่ะ แล้วก็เพิ่นก็ออกดอกคือเก่าแหมค่ะ อยู่นำลำต้นก็ออกเนาะค่ะ เอาสู่เบิ่งว่าเฮาแต่งกิ่งออกมา เพิ่นก็อิ่มอยู่ค่ะ ลิ้นจี่ตัวนี้ก็แซ่บๆ เลยค่ะ หวานเนาะ คล้ายว่าออกดอกหลายเนาะ ออกดอกเยอะมาก ก็ขอให้ติดผลเนาะค่ะ ขอให้ติดลูกเนาะ ถ้าติดลูกให้เฮานี่ เฮาคือจะได้กิน ลิ้นจี่นี่ดีใจเนาะ ปีนี้คือจะได้กินค่ะ ปีที่แล้วลิ้นจี่บ่ออกดอกเนาะ ต้นลิ้นจี่ต้นนี้อยู่ข้างบ้านค่ะ อยู่ติดบ้านค่ะ บอกว่าอยู่ข้างบ้านเนาะค่ะ บักม่วงต้นน้อยๆ ก็ออกดอกเนาะพี่น้อง ปีนี้เป็นที่ <laughs> ถือกล้องมือบ่นิ่งเท่าใดเนาะค่ะ เอามาสู่เบิ่งค่ะ ว่าปีนี้บ่ว่าจะเป็นหมากม่วง บ่ว่าจะต้นน้อยๆหนึ่ง <laughs> ก็ออกดอกเนาะค่ะ แต่ก็เป็นที่น่าดีใจเนาะ บักม่วงที่เฮาปลูกไว้เริ่มออกดอกค่ะ ต้นเล็กนิดเดียว แต่ให้ผลผลิตเนาะค่ะ ปีนี้ออกดอกเยอะมาก บ่ว่าจะเป็นต้นบักม่วง <laughs> ถือกล้องมือบ่นิ่งเท่าใดเนาะค่ะ เอามาสู่เบิ่งค่ะ ว่าปีนี้บ่ว่าจะเป็นหมากม่วง บ่ว่าจะเห็นไหม ช่อดอกเพิ่นกำลังหลายเนาะ กำลังติดค่ะ ต้นที่บางต้นก็แห้งแห้งเด้พี่น้องค่ะ อันนี้ลิ้นจี่ค่ะ คล้ายว่าดอกออกดอกหลายเนาะ ออกดอกเยอะมากค่ะ ขอให้ติดผลเนาะค่ะ ขอให้ติดลูกเนาะ ถ้าติดลูกให้เฮานี่ เฮาคือจะได้กิน <laughs> ออกดอกดกคือกันค่ะ ต้นน้อยๆหนึ่ง <laughs> ก็ออกดอกเนาะค่ะ แต่ก็เป็นที่น่าดีใจเนาะ บักม่วงที่เฮาเห็นไหม ช่อดอกเพิ่นกำลังหลายเนาะ กำลังติดค่ะ ต้นที่บางต้นก็แห้งแห้งเด้พี่น้องค่ะ อันนี้ลิ้นจี่ค่ะ เห็นไหม ช่อดอกเพิ่นกำลังหลายเนาะ กำลังติดค่ะ ต้นที่บางต้นก็แห้งแห้งเด้พี่น้องค่ะ อันนี้ลิ้นจี่ค่ะ รู้ว่าจะติดลูกดกบ่เนาะ ลิ้นจี่ค่ะ ยายไลถือกล้องบ่นิ่งเลย ยายไลนะคะ ต้องขออภัยไว้ ณ ตรงนี้นะคะ <laughs> ค่ะ เอาภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งค่ะ ธรรมชาติค่ะ <laughs> ธรรมชาติต้นไม้เนาะ ขอบ ต้นน้อยๆหนึ่ง <laughs> ก็ออกดอกเนาะค่ะ แต่ก็เป็นที่น่าดีใจเนาะ บักม่วงที่เฮาคล้ายว่าดอกออกดอกหลายเนาะ ออกดอกเยอะมากค่ะ ขอให้ติดผลเนาะค่ะ ขอให้ติดลูกเนาะ ถ้าติดลูกให้เฮานี่ เฮาคือจะได้กิน ก็คงจะติดลูกดกเนาะ ถ้ารอน้ำ น้ำก็บ่เท่าใดค่ะ น้ำก็ไปบ่ถึงยอดบักม่วงเนาะ ยอดลิ้นจี่เนาะ ประมาณนี้ก็คงจะติดลูกดกเนาะ ถ้ารอน้ำ น้ำก็บ่เท่าใดค่ะ น้ำก็ไปบ่ถึงยอดบักม่วงเนาะ ยอดลิ้นจี่เนาะ ประมาณนี้ ตอนเป็นลูกแล้วจะลูกดกบ่เนาะ แต่ที่เฮาเห็นตอนนี้คือเป็นดอกดกมาก <laughs> เป็นดอกดกเนาะ ค่ะ บอกว่าอยู่ข้างบ้านเนาะค่ะ บักม่วงต้นน้อยๆก็ออกดอกเนาะพี่น้อง ปีนี้เป็นที่ค่ะ ก็รอฝนแหละ ถ้าฝนตกก็คงจะ <laughs> ถือกล้องมือบ่นิ่งเท่าใดเนาะค่ะ เอามาสู่เบิ่งค่ะ ว่าปีนี้บ่ว่าจะเป็นหมากม่วง บ่ว่าจะคล้ายว่าดอกออกดอกหลายเนาะ ออกดอกเยอะมากก็ขอให้ติดผลเนาะค่ะ ขอให้ติดลูกเนาะ ถ้าติดลูกให้เฮานี่ เฮาคือจะได้กิน ก็ยังออกดอกให้เฮาเนาะ ก็ขอให้ติดลูกดกๆ เนาะ เดี๋ยวจะอัปเดตสู่เบิ่งเนาะ ว่าลิ้นจี่เฮาค่ะ ก็รอฝนแหละ ถ้าฝนตกก็คงจะติดลูกดกเนาะ ถ้ารอน้ำ น้ำก็บ่เท่าใดค่ะ น้ำก็ไปบ่ถึงยอดบักม่วงเนาะ ยอดลิ้นจี่เนาะ ประมาณนี้ค่ะเนาะ กะปีที่แล้วบ่มีดอก แล้วก็บ่มีลูกเนาะค่ะ แต่ปีนี้บอกว่าลิ้นจี่ออกลูก เอ้ย ออกดอกหลาย <laughs> ออกดอกหลายพี่น้อง ดีใจอยู่ค่ะ แต่บ่รู้ว่าจะติดลูกดกบ่เนาะ แต่ตอนเช้าก็คือให้น้ำไปเนาะ ให้น้ำต้นหมากม่วงน่ะแหมค่ะ ต้นน้อยๆ หนึ่ง <laughs> ก็ออกดอกเนาะค่ะ แต่ก็เป็นที่น่าดีใจเนาะ บักม่วงที่เฮาปลูกไว้เริ่มออกดอกค่ะ ต้นเล็กนิดเดียว แต่ให้ผลผลิตเนาะค่ะ ปีนี้ออกดอกเยอะมาก บ่ว่าจะเป็นต้นบักม่วง <laughs> ถือกล้องมือบ่นิ่งเท่าใดเนาะค่ะ เอามาสู่เบิ่งค่ะ ว่าปีนี้บ่ว่าจะเป็นหมากม่วง บ่ว่าจะยังออกดอกให้เฮาเนาะ ก็ขอให้ติดลูกดกๆ เนาะ เดี๋ยวจะอัปเดตสู่เบิ่งเนาะ ว่าลิ้นจี่เฮา เอากิ่งที่อยู่ใกล้ๆ บ้านลงค่ะ แล้วก็เพิ่นก็ออกดอกคือเก่าแหมค่ะ อยู่นำลำต้นก็ออกเนาะค่ะ เอาสู่เบิ่งว่าเฮาแต่งกิ่งออกมา เพิ่นก็ค่ะ เอาภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งค่ะ ธรรมชาติค่ะ <laughs> ธรรมชาติต้นไม้เนาะ ขอบ ลิ้นจี่นี่ดีใจเนาะ ปีนี้คือจะได้กินค่ะ ปีที่แล้วลิ้นจี่บ่ออกดอกเนาะ ต้นลิ้นจี่ต้นนี้อยู่ข้างบ้านค่ะ อยู่ติดบ้านก็คงจะติดลูกดกเนาะ ถ้ารอน้ำ น้ำก็บ่เท่าใดค่ะ น้ำก็ไปบ่ถึงยอดบักม่วงเนาะ ยอดลิ้นจี่เนาะ ประมาณนี้ รู้ว่าจะติดลูกดกบ่เนาะ ลิ้นจี่ค่ะ ยายไลถือกล้องบ่นิ่งเลย ยายไลนะคะ ต้องขออภัยไว้ ณ ตรงนี้นะคะ <laughs> ค่ะ เอาภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งค่ะ ธรรมชาติค่ะ <laughs> ธรรมชาติต้นไม้เนาะ ขอบ เห็นไหม ช่อดอกเพิ่นกำลังหลายเนาะ กำลังติดค่ะ ต้นที่บางต้นก็แห้งแห้งเลยพี่น้องค่ะ อันนี้ลิ้นจี่ค่ะ ลิ้นจี่นี่ดีใจเนาะ ปีนี้คือจะได้กินค่ะ ปีที่แล้วลิ้นจี่บ่ออกดอกเนาะ ต้นลิ้นจี่ต้นนี้อยู่ข้างบ้านค่ะ อยู่ติดบ้าน ต้นน้อยต้นใหญ่ เห็นบ่คะ มีสองต้นเนาะ ต้นน้อยๆ ค่ะ ต้นน้อยต้นใหญ่เห็นบ่คะ มีสองต้นเนาะต้นน้อยๆค่ะ ถ้าสมมุติบักม่วงติดดอกติดลูกดกๆจั่งซี้คือจะดีเนาะค่ะยายไลเอาน้ำมาให้เนาะมาหดค่ะ รดน้ำต้นบักม่วงค่ะ เห็นบ่ต้นน้อยต้นใหญ่เห็นบ่คะ มีสองต้นเนาะต้นน้อยๆค่ะ ต้นน้อยๆหนึ่ง <laughs> ก็ออกดอกเนาะค่ะ แต่ก็เป็นที่น่าดีใจเนาะบักม่วงที่เฮาก็คงจะติดลูกดกเนาะ ถ้ารอน้ำน้ำก็บ่เท่าใดค่ะน้ำก็ไปบ่ถึงยอดบักม่วงเนาะยอดลิ้นจี่เนาะประมาณนี้ตอนเป็นลูกแล้วจะลูกดกบ่เนาะแต่